ครับผม พบกันอีกเช่นเดิมนะครับ ช่องคนาชัย วันนี้ก็มาถ่ายกลบนะครับมันสำปะหลัง อายุ อายุเท่าไหร่แล้ว ยี่สิบเอ็ดวันนะครับ สำหรับอันนี้ ปลูกสามสิบเอ็ด สิงหานะครับ วันนี้ก็ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับก็ยี่สิบเอ็ดวันพอดีเป๊ะนะครับ นี่ก็ตัวเสพ เจ้าของมันนะครับเขาก็จะมาดูงานเอง ตอนนี้กำลังวิจัยอยู่นะครับ ว่าจะทำยังไงต่อกลมอย่างเดียวหรือหน้า ปุ๋ยขี้ไก่เกลียบนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ก็เอาต้นสูงๆหน่อย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับ ช่วงระยะเดือนหนึ่งถึง หนึ่งเดือนสองเดือนเราก็จะเร่งต้น เร่งใบก่อนนะครับ เดี๋ยวได้ สี่เดือนเราก็จะ ดูว่าลำต้นมันสวยเราก็จะใส่ระเบิด แล้วก็ฉีดทางใบ นี่นะครับ โรยบางๆหนาๆนะครับ ตีไปกระสอบละล่องนะครับแต่คงไม่พอนะ คนงานของเรานี้ โรยหนานะครับ ก็พอดีนะครับผมถ้ากระสอบร่องหนึ่ง มันก็จะ บางไปนะ แล้วก็ ไม่ได้รองพื้นหลายปีแล้วนะครับ หลายปีหรือหลายเดือน <laughs> หลายเดือนดีกว่า ปีก่อนก็ใส่นะครับมูลวัวนะแต่ไม่เต็มที่นะครับผม ปีนี้ก็ลองขี้ไก่ดูบ้างนะ ปีนี้ก็จะเอาจริงนะครับผมปีก่อนปลูกเร็วไปครับสวยอยู่นะครับแต่ว่า หัวเน่าทิ้งหมดนะครับโดนฝนช่วง เอาโดนฝนช่วงนี้ฮะช่วงเดือนนี้แหละฮะตอนเดือนแรก ปีก่อนเราปลูกกรกฎานะ ปีนี้เราก็ขยับมาปลูกท้ายๆที่จริงส่วนนี้ต้องปลูกอ่าช่วงนี้นะฮะตุลานะครับ แต่ว่าตอนนั้นแล้งให้ปลูกพอดีนะครับแล้วก็เจอฝนนะครับช่วงนี้
ท้าผิดทางทางไหน
มันยี่สิบเอ็ดวันนะครับก็ยังไม่ เต็มที่เท่าไหร่นะผมว่าจะเอาไว้สักเดือนหนึ่งนะครับ กลัวไม่มีเวลานะ เดี๋ยวฝนไม่เต็มใจนะครับผมตกหนักใส่ไม่ได้อีกนะครับ อันนี้ก็พอได้อยู่นะ ดูแล้วเหมือนจะมาอีกนะครับวันนี้ ปีนี้ได้ประมาณ สองตันกว่านะครับผม พื้นที่ก็ประมาณ เดินวัดดูวันนั้นอ๋อหนึ่งงานกับเก้าสิบตารางวานะพอตีไปสองงานนะครับผม มาตรฐานก็อยากได้งานละไร่นะ
งานอะไร
อะไร งานละตันตันห้านะครับผม สองงานก็สามตันนะครับประมาณนี้ ถ้าเยอะนะครับถ้าเยอะกว่าสามตันก็ ถือว่าฟลุกนะ มาตรฐานก็ไร่หนึ่ง ประมาณห้าตันนะครับหกตันประมาณนี้นะฮะ ถ้าทำได้เยอะกว่านี้ก็ถือว่าสุดยอดนะบุกอาบำรุงดินได้ดีก็ได้นะครับผม แต่มันต้องอายุประมาณ สิบเดือนครับ ขึ้นไปนะแป้งมันจะได้เต็มที่หน่อย แต่มันช่วง แล้งแบบนี้มันจะ ไม่ค่อยมีแป้งเหมือนมัน เดือนถอนเดือน อ่าถอนเดือนอะไร ปีใหม่อะสมมติว่าถอน ปลูก สมมติว่าปลูกมีนาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถอนช่วง มกรากุมภามีนาเหมือนเดิมปีนาก็เริ่มปลูกนะครับถ้าตามมาตรฐาน แต่อันนี้เราปลูก ปลูกตุลา ตุลาก็เดือนเก้านะครับ ก็ถอนช่วง สิงหากรกฎาถ้าฝนมาหนักๆหน่อยก็ถอนช่วงช่วงนี้นะฮะ ช่วงนั้นแหละมันก็จะ ได้แหละราคาก็จะอาจจะไม่ได้เหมือนช่วง ไปอยู่ในร่มไปลูกไป ไปนั่งดูในร่มไปแล้ว มาเร็วมาเร็วครับพ่อปูให้ โอเคครับผมก็ เดี๋ยวโรย ปุ๋ยขี้ไก่เก็บสดอ่าเสร็จแล้วแล้วก็ลงปุ๋ยเคมีนะครับ ว่าจะใส่ประมาณสักถังสีนะ น่าจะพอนะ ใส่เยอะเดี๋ยวเหลืองนะครับ อ๋อสวนอยู่นู่นนะผมไปใส่เยอะเกินนะเหลือง เดี๋ยวค่อยมาเติมเอาทีหลังนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราเล็กนะครับเราต้องดูแลให้มันเต็มที่หน่อยนะ แต่ปัญหาคือปุ๋ยเคมีเนี่ยนะครับผม หางบซื้อปุ๋ยเคมีนี่ยากนะแพงนะปุ๋ย โอเคครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะฮะ ก็โรยปุ๋ยนะครับ แล้วก็ไถกลบ อ่าได้แล้วครึ่งหนึ่งนะครับผม ยิ่งทำร่องได้ใหญ่แค่ไหนหัวมันก็จะยาวใหญ่นะครับ ปุ๋ยก็ต้องพอด้วยร่องก็ต้องใหญ่นะครับผม ร่องเล็กมันก็ หัวก็ไม่ค่อยใหญ่นะ ต้องทำร่องให้มันใหญ่ๆมันจะได้พื้นที่หากินเยอะๆนะครับ อ่าหาอ่าแต่ก็ต้องปลูกนะครับผมก็ ไม่ค่อยห่างนะ ประมาณสามสิบเซนเองนะที่จริงมันต้องห่างกว่านี้นะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับกำลังสวย ทำร่องใหญ่ๆนะครับหัวก็จะ พืชก็จะหากินได้เต็มที่นะครับผม ต้นก็จะสมบูรณ์นะครับหัวก็จะใหญ่ดก อันนี้ก็ ท่อนพันธุ์ก็ผสมนะครับไม่รู้อะไรกับอะไรบ้างนะ น่าจะเป็นแปดหนึ่งนะครับเจ็ดสอง น่าจะแปดหนึ่งไม่ใช่แปดหนึ่งแท้นะ ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับเรื่องท่อนพันธุ์นะ ใครเขาบอกว่าแปดหนึ่งก็จะให้แต่ต้นสมบูรณ์ก็จะปลูกอย่างเดียวนะผม โอเคคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวจะอัปเดตอ่า สวนนี้ให้ดูนะไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่ว่าถ้ามันฉีดบำรุงตอนไหนก็จะ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวจะเบื่อกันนะครับผมก็ ลากันไปเพียงแค่นี้นะฮะ ขอให้มีความสุขในการ ทำมันสำปะหลังนะครับผมสวัสดีครับ